Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
สองเราก็ต้องพีมคอฟฟี่
สองเราก็ต้องทีมคอฟฟี่
รักนะตัวเอง รักนะพี่ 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 สิ่งหนึ่งก็คือโดนใจ สมุนไพรไทยกาแฟพีมคอฟฟี่ ทุกเช้าเย็นค่ำคืนชื่นชีวีไม่มีห่างไกลจริงนะ สิ่งหนึ่งก็คือโดนใจ สมุนไพรไทยกาแฟพีมคอฟฟี่ ทุกเช้าเย็นค่ำคืนชื่นชีวีไม่มีห่างไกลจริงนะ สองเราก็ต้องพีมคอฟฟี่ รักนะรักพีมผู้เดียว 22 in 1 ไม่มีใครเกี่ยว รักนะรักเดียวตลอดเวลาสองเราก็ต้องพีมคอฟฟี่ รักนะรักพีมผู้เดียว 22 in 1 ไม่มีใครเกี่ยว รักนะรักพีมซะจริง สิ่งหนึ่งก็คือโดนใจ สมุนไพรไทยกาแฟพีมคอฟฟี่ ทุกเช้าเย็นค่ำคืนชื่นชีวีไม่มีห่างไกลจริงนะ รักนะพี่ รักนะพี่
มาอุดหนุนวันนี้นะคะ
รักนะ
แสดงความยินดีกับซุปเปอร์ VIP
รักนะพี่
ซื้อหนึ่งลังเย้
รักนะพี่
ลังที่สองพี่นภาพรมาอุดหนุนวันนี้นะคะ
รักนะ รักนะพี่
อันนี้ลังที่สามนะคะจากพี่ส้มลิม
รักนะ
มาฉลองกับ ซุปเปอร์ VIP
สองเราก็ต้องพีมคอฟฟี่
มาอุดหนุน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหมอเล็ก
ยินดีด้วยที่วันนี้ได้รับตำแหน่ง
นะอุดหนุนกี่ลังดีคะหนึ่งลังอีกจากหมอเล็กเล
downline เรานะ
ย
downline เรา
โอ้ downline คุณสมศักดิ์ค่ะ คนต่อไปพี่เนสลาก็อุดหนุนหนึ่งลั ง ขอบคุณมากเลย ผู้นำคนเก่งของเราคุณสมศักดิ์นะคะ ก็อุดหนุนหนึ่งลัง รอบนี้ได้รับกองทุนด้วยนะคะ เงินสด 1,000 บาทยินดี
รอบที่สี่
โอ้เป็นรอบที่สี่ ผู้นำป๋าทองพูนของเรานะคะ คนแรกเลยที่ทำให้วาวเกิดจากพรีมคอฟฟี่นี้นะคะ คือป๋าทองก็อุดหนุนหนึ่งลังเย้ พิธีกรงานนี้ก็ช่วยซื้ออีกหนึ่งลังเย้ คู่กันนะคะทีมคอฟฟี่ทำงานกันเป็นทีมเป็นคู่นะคะเป็นคู่ เย้ ป๋าวิชัยคนเก่งก็ อุดหนุนอีกหนึ่งลัง
สุดยอดของกาแฟต้องทีมกาแฟ
เย้
กาแฟกาแฟมาแชร์กันหน่อย
เย้
ให้ลงทุน200ได้วันละเป็นพัน ผลของการป้องกัน ดื่มกาแฟทุกวัน แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วงานหน้าต้องมาอีกนะ
ไว้เจอกันวันหน้า
ครับ